สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันย์ทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุดินสำหรับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ประจำปักหลังมีนาคมหรือว่า 16-31 มีนา 2567 นั่นเอง โดยคลิปจะเป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ พลังงานสามารถสลับข้างกันได้ เพราะฉะนั้นก็ดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดนะคะ 3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้เห็นหัวข้ออยากจะกดเข้ามาดูแต่มันเป็นของปักหลังมีนาดูได้ไหมดูได้เหมือนกัน เพราะว่าไอหัวข้อที่โปรยไปเนี่ยถ้ามันดึงดูดคุณเมื่อไหร่มันแปลว่ามันคลิปนี้มันเป็นของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถดูได้ไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะ และอย่างที่ชาวธาตุดินหลายๆคนนะคะ ที่ติดตามออมมาตลอดจะรู้ว่าออมเอาเงินสนับสนุนช่องนะคะที่ออมแปะเบอร์บัญชีไว้ใต้คลิปนี้เนี่ย เอาไปดูแลรักษาน้องลักกี้กระต่ายคอเอียงที่ยอมรับอุปการะมาร่วม 9 ปี และตอนนี้น้องได้จากไปแล้วหลายๆคนช่วยลุ้นมากๆ ทุกๆลำดับแต่ละวันที่ผ่านไปผ่านไปกำลังใจล้นหลามเงินสนับสนุนนะคะ ที่เอามาเนี่ยออมทุ่มเทลงให้น้องหมดเลย จนกระทั่งตอนนี้น้องไม่ไหว น้องจากพวกเราไปได้ก็น่าจะเกือบเกือบอาทิตย์แล้วเนาะนะแต่ว่าออมก็ยังทำใจไม่ได้ร้องไห้ทุกวันนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรชีวิตเราต้องเดินต่อไปนะคะก็เลยพอจะลุกขึ้นมาทำงานได้ก็คือทำก็เพื่อไม่ให้ทุกคนเห็นว่าหมอออมหายไปเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างก็ยังพอทำงานได้นะแต่ว่าลักกี้จะอยู่ในใจ ใครที่อยากจะรู้เรื่องราวของน้องลักกี้นะคะ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้ที่แถบชุมชนของช่องออมเลยนะคะ อยากเห็นน้องอยากอะไรเป็นแฟนคลับ หรืออยากรำลึกนึกถึงคิดถึงน้องก็ไปดูในนั้นนะคะ แต่ว่าให้รู้ว่า ลักกี้จะอยู่ในใจของพวกเรานะคะ น้องไปดีแล้วนะคะ ไปอยู่บนดาวกระต่ายที่แสนจะมีความสุขนะคะ เพราะนั้นเราก็จะต้อง ยังไงรักตัวเองนะคะแล้วมีความสุขให้มากที่สุดเหมือนอย่างที่น้องก็ไปมีความสุขเช่นกันเนาะนะคะ ก็ใครอยากสนับสนุนช่องให้ช่องนี้นะคะ แข็งแกร่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้ออมก็เหมือนเดิมนะคะ เบอร์บัญชีใต้คลิปยังสามารถสนับสนุนช่องกันมาได้เรื่อยๆ ก็ ออมจะจัดสรรปันส่วนเอาไปทำบุญบ้างตามโอกาสนะคะมูลนิธิต่างๆที่ออมชอบทำอยู่นะคะก็กดเข้าไปดูที่แถบชุมชนออมจะทำบุญอะไรก็ไปโพสต์ไปแปะตรงนั้นแหละนะคะ ก็ยังรับเงินสนับสนุนช่องอยู่เหมือนเดิมนะคะ ช่องทาง Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณที่ส่งมาก็ยังรับอยู่นะคะ ก็ต้องขอบคุณสำหรับแรงสนับสนุนกำลังใจนะคะ ทุกช่องทางเลยนะคะ ดูดวงส่วนตัว add ไลน์สอบถามได้นะคะ รายละเอียดทุกอย่างอยู่ใต้คลิปนี้ทั้งหมดแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณที่รักกันนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันย์ สถานะไม่ชัดเจนออมขอดูพลังงานหลักของคุณกับเขาค่ะ ไม่ชัดเจนธาตุดินคุณกับเขา เป็นความสัมพันธ์ไปไปกับกับควบคุม on on off off นะคะ บางเคสจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยากเนาะ มันต้องใช้สติปัญญาใช้สมองในการดีลกันนะคะในบางเคสจะรู้สึกว่าต้องใช้สติต้องใช้สมองในการดีลนะดีลยากจังควบคุมยากจังแต่ว่าถามว่าเอาอยู่ไหมก็ยังพอเอาอยู่อมเลยไม่แน่ใจว่า มันเป็นปรากฏการณ์ของความสัมพันธ์ที่แบบกลับไปกลับมา on on off off นะคะควบคุมกันได้บ้างไม่ได้บ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็ดูถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นเมื่อไหร่นะคะก็ต้องบอกตรงๆว่าความสัมพันธ์ไม่ได้ง่ายนะคะสำหรับไพ่ The Strength นะคะ พลังงานหลักของคุณกับเขา มีไพ่ชาวพิจิกขึ้นมาเมื่อกี้ชาวสิงห์นะคะแล้วก็ชาวพิจิกความสัมพันธ์เนี้ย มันมีการปลุกฟื้นขึ้นมาหรือว่ามันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างประกาศ ชัดเจนชัดแจ้งออกมาก็ได้นะเนี่ย นะคะเดี๋ยวขอไพ่ใบต่อไปก่อน บางคนไปรู้ว่าเป็นตัวเลือกเป็นช้อยนะคะ บางคนมีการบอกกล่าวกันว่า มีช้อยมีตัวเลือกนะความสัมพันธ์นี้เป็นช้อยเป็นตัวเลือกนะหรือในบางเคสเนี่ยรู้แล้วล่ะว่าต้องป้วนเปี้ยนกันไปควบคุม control กันไป เพราะว่ามีโปรเจกต์อะไรบางอย่างร่วมกันมีการขายฝันให้อยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะใต้สำรับนะคะวันพฤหัสนะคะ Wheel of Fortune ออมมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ มีการแอบจับผิดอะไรกันอยู่เหมือนกันอะมีไพ่ชาวเมถุนด้วยนะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหมือนกับต้องการมองหาสิ่งที่ดีกว่า นะคะความสัมพันธ์ที่ออมมองเห็นมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนลูกกลมๆเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงน้ำกลิ้งบนใบบอนนะคะ แล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าในอนาคตอาจจะดีขึ้นแต่ว่า มันยังมีบรรยากาศของความคิดมากอยู่อะ มันยังมีบรรยากาศของความคิดมากแล้วก็ มีบรรยากาศของ การรอเวลานะคะหรือว่ารอคอยโชคชะตา ให้มันมีอะไรที่มันดีกว่าเดิมอยู่ นะคะเช่นความสัมพันธ์ที่แบบป้วนเปี้ยนกันเป็นตัวเลือกทางเลือกเนี่ยมีคนจับตามองว่ามันจะมีอะไรที่ดีขึ้นกว่านี้ไหมจะถูกเลือกไหมหรือเนี่ยหรือความสัมพันธ์นี้มันเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบอนเอาแน่เอานอนไม่ได้ควบคุมกันไปกันมานะคะชวนให้คิดมากเหลือเกินอะไรเงี้ยก็ดูท่าทีอยู่ว่าจะยังไง นะคะจะยังไงจะประสานรอยร้าวได้ไหมมันจะแก้ไขอะไรให้มันดีกว่าเดิมได้ไหมนะคะ รอคอยให้โชคชะตานั้นนำพาให้อะไรอะไรให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ย นะแต่ว่าในบางเคสจะเป็นในลักษณะคือ อยากไปเจอสิ่งที่ดีกว่าแล้ว <laughs> บางคนนะ ฉันอยากจะไปเจออะไรที่มันดีกว่านี้แล้วอะ นี่คือพลังงานหลักระหว่างคุณกับเขา <coughs> ขอโทษนะคะ คิดถึงลักกี้จัง ปกติเวลาออมทำคลิปนะน้องเขาจะวิ่งแถวแถว ตรงเนี้ยข้างล่างเนี่ยออมก็จะชะเง้อมองเขาบ้างเห็นเขาบ้างอะไรเงี้ย คิดถึงเขา ปักหลังมีนาเป็นยังไงค่ะ ปักหลังมีนาไม่ชัดเจนธาตุดินปักหลังมีนา ปักหลังมีนา ก็ยังพอไปกันได้แบบ ยังพอไปกันได้แบบเหมือนมันเหมือนกับทนอยู่กับข้อจำกัดได้อะ เหมือนสมมุติถ้าเกิดพวกคุณมีการบล็อกปิดกั้น ไม่เปิดใจกันมันก็อยู่ในจุดที่แบบ จากไพ่เหมือนชินแล้ว ชินกับการบล็อกปิดกั้นชินกับ ข้อจำกัดไปละ อยู่ในจุดที่หาความสุขใส่ตัวกันได้ละอะไรเงี้ยมีไพ่ชาวกุมชาววันเสาร์นะคะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ปักหลังมีนาเอาว่ามันจะชินค่ะมันจะชินแล้วมันก็จะอยู่กันไปได้แล้วอะ เนี่ยจากไพ่นะ แต่ถามว่าเรื่องราวดราม่างอนน้อยใจมีอยู่ไหมเหมือนจะยังมีแต่เหมือนมันชินละ ปล่อยวางได้ละ หาความสุขใส่ตัวได้ละ นะความรู้สึกก็มั่นคงกันอยู่ตรงนั้นแหละ ชินละ ปล่อยวางละ บางเคสเนี่ยจะเป็นในลักษณะเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่อง ความมั่นคงใช่ไหมธุรกิจกิจการงาน เรียนด้วยกันทำงานด้วยกันมันก็จะไปกันแบบนั้นแหละมันก็จะรู้สึกว่าก็มีใจให้กันช่วยเหลือกันให้กำลังใจกันหรือว่า รักชอบกันแบบ สบายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบไม่ได้อะไรเยอะไม่ซีเรียสเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย สบายใจมากขึ้น เหตุมันมาจากการที่มันหาความสุขใส่ตัวได้ดีขึ้นเนี่ยแหละมันเลยทำให้สบายสบายชิลๆแต่ในเคสที่แบบห่างเหินกันอะมันจะมีเหมือนกันนะในเคสที่ห่างกันอะ ห่างกันแบบมากๆเลยห่างกันค่อนข้างมากแต่ยังผูกพันกันหรือว่ายังเรียนยังทำงานยังอะไรด้วยกันเงี้ยแต่ความห่างที่เกิดขึ้นนั้นอะอ๋อมีความรู้สึกว่ามันยังมีการแอบรอกันนะในเคสที่ห่างกันอะแอบรอกันอยู่อะ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากแล้วไง ไม่ชัดเจนธาตุดินเขาจะทำยังไงเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณบ้างไม่ชัดเจนธาตุดินเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ มีไพ่ชาวพิจิกนะ เขาน่าจะรู้สึกสับสนอยู่พอสมควรเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีพลังงานในเชิงเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดเกิดรอยร้าวเกิดช่องว่างเกิดความเหงา แล้วมันทำให้เขาสับสนใจค่ะ มันเลยทำให้เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะรู้สึกอยากกลับมาคุยด้วยก็ได้ อยากลองกลับมาตั้งหลักใหม่อยากลองกลับมาคุยกัน การกลับมามันเป็นในรูปแบบเพื่อนก็ได้นะไลฟ์สไตล์แบบเพื่อนหรือว่ากลับมาเป็นร่วมกลุ่มเดียวกันนะคะหรือว่าจะกลับมาแบบตั้งหลักกันใหม่อะคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูขึ้นมานะคะ ออเมื่อเป็นไปได้ว่าเขาจะกลับมารู้สึกมีแรงดึงดูดกับคุณอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เฮ้ยมันมีความสับสนใจจาก สถานการณ์เลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดนี้ นะคะอดทนมานานแล้วกับความเหงาความห่างเหินรอยร้าวแล้วก็รู้สึกว่าจริงเป็นเพื่อนกันก็ได้เนาะหรือกลับมาร่วมกลุ่มกันก็ได้เนาะหรือว่าเรียนทำงานกันก็ได้เนาะหรือว่าคุยกันก็ได้นะอะไรเงี้ย เขาจะกลับมามีแรงดึงดูดกับคุณอีกครั้งค่ะ นะเขาจะกลับมามีแรงดึงดูดกลับมาสนใจกลับมาใส่ใจ นะคะ แล้วเขาจะทำยังไงอะ ไม่ชัดเจนธาตุดินแล้วเขาจะทำยังไง โอ้ความรู้สึกนะมันดีนะแต่ในความเป็นจริงอะ มันแย่อะ เขาจะทำยังไง ในบางเคสมีการรอคอยให้แบบกลับมาทำมาค้าขายร่วมกันหรือว่าในบางเคสมีการรอคอยให้แบบ ชดใช้หนี้สิน รอให้เอาเงินมาคืนกันรอคุณเอาเงินไปคืนเขารอเอาเงินมาคืนคุณก็ได้ หรือว่ารอให้มีการจ่ายผลตอบแทนเรื่องการทำธุรกิจค้าขายก็ได้ไง เขาจะทำยังไง ถ้าไม่ใช่เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องธุรกิจ เรื่องอะไรก็คือรอให้แบบกลับมาดูแล take care กันอะ ถ้าเป็นรักทางไกลก็คือรอให้ได้มาดูแล take care กันแต่ถ้าเป็นรักที่แบบหันหลังให้กันหรือว่าห่างเหินกันก็ ก็รอที่จะยังได้มาดูแลกันอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าไพ่ตรงนี้มันดูยากนิดนึงมัน10 ดาบเลยอะ เขาจะทำยังไงเหมือนทำได้แค่คิดถึงหรือเปล่านะเนี่ย ทำได้แค่คิดถึงเธอ นะ เขาจะ take action อะไรไหม เขาจะทำอะไรไหม อ๋อมีความรู้สึกว่าเขาพยายามฟันฝ่าความรู้สึกใน ฟันฝ่าอุปสรรคในความรู้สึกของตัวเองที่เขามีความรู้สึก ให้กับคุณค่อนข้างมากนะ ความผูกพัน หรือความรับผิดชอบเรื่องงานที่มีต่อกันมันหนักสำหรับเขาแล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากฟันฝ่า เรื่องราวที่ไม่ได้อย่างใจหรือเรื่องราวอะไรก็ตามที่มันเคยไม่ดีไม่ดีเหล่านั้นน่ะ อารมณ์เหมือนอยากจะทิ้งสิ่งที่ไม่ดีไว้ข้างหลังจังไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกหรือสถานการณ์นะคะอยากจะทิ้งอารมณ์ความรู้สึกสถานการณ์ต่างๆที่ไม่ดีไว้ข้างหลังจัง แล้วก็ แบบ รอคอยที่จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ในฐานะเพื่อนกัลยาณมิตรหรือว่ารอคอยที่จะได้กลับมา ค้าขายด้วยกัน ที่จะได้มา เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์การตอบแทนหรืออะไรอย่างเงี้ย การ take action ก็เลย การ take action ก็เลยเหมือนกับจะ พยายามตัดอกตัดใจ ในความรู้สึก อะไรต่างๆทั้งหลาย ที่ทำให้เขาอะรู้สึกไม่ดีเหมือนอยากพยายามตัดอกตัดใจจากเรื่องราวที่แย่ๆความรู้สึกที่แย่ๆ นะคะ แล้วทำในสิ่งที่มัน รู้สึกดีกับตัวเองอะ แล้วทำในสิ่งที่มันรู้สึกดีกับตัวเองอาจจะถ้าเกิดว่ามีการรอให้ได้กลับมามันจะเป็นอะไรที่แบบ เป็นการกลับมา เริ่มต้นกันใหม่ในทิศทางที่อาจจะไม่ใช่เรื่องของความรักความรู้สึกก็ได้ไง อาจจะเป็นแบบใช้เหตุใช้ผลหรอ หรืออาจจะคุยเล่นกันได้บ้างเรียนด้วยกันทำงานด้วยกันคุยเล่นกันได้บ้างแต่ก็ สถานการณ์ออมมีความรู้สึกว่ามันแย่ตรงมันมี10 ดาบอะค่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นรักทางไกลที่ห่างกันจนกระทั่งเขารู้สึกว่ามันไปต่อกันยากหรือเปล่าหรือสถานการณ์เนี้ยมันมีเรื่องราวแย่ๆซึ่งกันและกันในเรื่องของการเงินการทองผลประโยชน์ไหม นะคะไม่ว่ามันจะมีเรื่องราวแย่ๆอะไรก็ตามเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะเรื่องใดๆก็ตามออมบอกได้เลยว่าเขาอะ ยังรู้สึกกับคุณในแง่ดีในลักษณะของเพื่อนกัลยาณมิตรหรือความทรงจำที่ดีอยู่อะ การดูแลกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันยังอยู่ในความทรงจำเขาหรือว่า เขายังอาจจะยังรอให้กลับมา ดูแลกันใหม่เดี๋ยวออมขยี้ตรงนี้ค่ะไม่ชัดเจนธาตุดินตัวเขาว่า อยากได้อะไรในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุดินตัวเขาอยากได้อะไรในความสัมพันธ์นะคะ เขาอาจจะอยากได้ภาวะความเป็นผู้นำการยอมให้เขาเป็นผู้นำ นะคะยอมให้เขาถือไพ่เหนือกว่าคุณ หรืออยากได้ ความสัมพันธ์ที่คุณยกให้เขาขึ้นหิ้งยกให้เป็นสิ่งมีค่า นะคะเขาอาจจะอยากได้ความสัมพันธ์ที่แบบเฮ้ยดูดีมีอนาคตอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ treat เขาแบบดีๆอ่ะให้ความสำคัญให้คุณค่าให้ความใส่ใจอะไรอย่างเงี้ย มีอนาคตมีสิ่งดีๆพัฒนาความสัมพันธ์กระตือรือร้นในการทำให้เขาพอใจและมีความสุขอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะถ้ามองในแง่ของสิ่งที่เขาต้องการอ่ะ คือสรุป10ดาบเนี่ยเขาจะ take action อะไรกับคุณไหมอ่ะ ขอดูหน่อยค่ะ10ดาบที่ขึ้นตรงนี้มันคือเขาจะ take action อะไรกับดินหรือเปล่านะคะ มีไพ่ชาววันจันทร์หรือกรกฎ เขาจะ take action อะไรหรือเปล่า อาจจะเขาเรียกว่าพยายามใช้เหตุใช้ผลใช้สมองนะแต่เอามองว่าจริงๆเขาก็รักแล้วก็ผูกพันกับคุณนะแต่อาจจะแบบดูตรงตรงไปตรงมาหรือว่าดูแบบ ไม่ได้ยอมอ่อนแอใช้คำนี้นะเขาอาจจะไม่ได้แสดงทีท่าว่ายอมอ่อนแอยอมอ่อนข้ออะไรให้คุณก็ชัดเจนตรงไปตรงมาเป็นตัวของตัวเอง นะคะ เหมือนแม่ที่เป็นห่วงลูกแล้วก็จะแบบจุกจิกอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับจะแบบจะแข็งแข็งสักหน่อยนะ ก็ไม่ได้โรแมนติกอะไรนะพยายามเป็นผู้นำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อนข้างที่จะ บางครั้งนิ่งแล้วก็สงวนท่าทีเพราะว่างานเยอะงานหนักงานเหนื่อยมัวแต่ไปทำงานหาเงินก็ได้นะคะหรือเขาเองเนี่ย เขาคิดแล้วล่ะว่าเขาควรที่จะเหมือนกับ ในบางเคสก็คือเหมือนกับต้อง move on ไปอ่ะ เหมือนกับต้อง move on ไปจากสถานที่ที่ เฮ้ยเขาก็มองว่ามันเหมือนจะดีแต่มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การ take action เลยไม่ได้โดดเด่นรู้แค่ว่าจะไม่ได้ยอมให้คุณเห็นด้านที่อ่อนแอไม่ได้ยอมอ่อนข้อ ง่ายๆนะคะแต่ก็ดูมีการในเชิงประคับประคอง กันอยู่อะไรอย่างเงี้ย อ่ะขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ดีกว่าไม่ชัดเจนธาตุดินแนวโน้มความสัมพันธ์ มีไพ่ชาวตุลค่ะ ก็ คือเอามองว่ามีโอกาสที่พวกคุณจะสมมตินะได้เกี่ยวข้องกันเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเรียนไอ้เรื่องที่จำเป็นสำคัญต่างๆนะคะอาจจะยังเป็นไปได้ friend with benefit ผลประโยชน์กำไรอะไรเงี้ยอาจจะเป็นไปได้นะคะแต่ว่าถ้าพวกคุณไม่ได้ข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องราวเหล่านั้นเลยเอาว่ามีโอกาสนะคะที่พวกคุณอาจจะได้ทักได้ทายได้ เริ่มต้นกันใหม่แบบไม่ได้ผูกมัดอะไรกันนะ9เหรียญ นะคะ ไม่ได้ผูกมัดอะไรกันแนวโน้มความสัมพันธ์ อาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะจบจาก สิ่งที่มันไม่ดีในอดีตอะไรบางอย่างนะคะแล้วเริ่มต้นกันใหม่แบบไม่ <coughs> ได้ผูกมัดอะไรกัน เนี่ยไพ่ของการเริ่มต้นใหม่นะคะ ขึ้นมา1เหรียญ1ไม้1ถ้วย เริ่มต้นกันใหม่ นะคะ เริ่มต้นกันใหม่แบบจบสิ่งเก่าๆเน่าๆทั้งหลาย นะคะ แต่เป็นอิสระมากขึ้นนะคะ อันนี้แนวโน้มนะ <coughs> เนี่ยจะได้มาพูดถึงเรื่องราวที่แบบ <coughs> ติดค้างกันอะจะได้พูดถึงเรื่องราวที่ติดค้างกันจะได้มา ผูกมิตรกันแบบไม่ เยียวยากันแบบเป็นแค่ผู้สนับสนุน support เจ้านายลูกน้องหรือว่า <coughs> ไม่ได้ให้เข้าใกล้หรือล้ำเส้นกันเยอะมากค่ะ แนวโน้มนะ ทิศทางอ่ะทีนี้เรามาดูข้อความบ้างนะคะ ไม่ชัดเจนธาตุดินเขาอยากบอกอะไรคุณ เขาอยากบอกอะไรธาตุดินค่ะไม่ชัดเจนธาตุดิน เขาอยากบอกคุณว่า เขาบอกว่าเขาต้องการเวลา สำหรับเขาเยอะๆเขาอาจจะอยากให้คุณให้เวลาเขามากกว่านี้นะก็เป็นไปได้ เขาบอกว่าเขายังไม่สามารถหาคำตอบ ให้กับคำถามทั้งหมดที่เขามีเรื่องราวสงสัยอะไรไม่รู้ในความสัมพันธ์เนี้ย แล้วเขาก็ยังได้คำตอบไม่หมด แต่ขอให้เขาได้กอดคุณเถอะนะคะให้ฉันได้กอดเธอเถอะนะชาวธาตุดินอะไรเงี้ย แล้วเขาก็อยากจะถามว่าชาวธาตุดินเคยแคร์เขาบ้างหรือเปล่า ไว้ แล้วเขาก็บอกว่าเขาจินตนาการถึงร่างที่เปลือยเปล่ากับคุณแสดงว่าเขามี passion นะมีเรื่อง18บวก กับคุณด้วยนะคิดถึงเรื่องนั้น แล้วเขาก็มีแรงปรารถนาอย่างมากกับคุณเลยเอาสิมีเรื่อง18บวกด้วยนะ แล้วเขาอยากจะรู้ว่าชาวธาตุดินคิดถึงเขาบ้างไหมนะคะแล้วเขาก็อาจจะรู้สึกว่าชาวธาตุดินมีอีโก้มากเกินไปหรือเปล่าทำนิ่งทำมีฟอร์มใส่เขาก็ได้นะคะเขากำลังจะเชื่ออะไรจ๊ะ เขากำลังจะเชื่อว่าเขากำลังจะเชื่อว่าเขากำลังจะตัดสินใจอะไรบางอย่างได้ก็ได้ เขากำลังจะเชื่อว่าความสัมพันธ์นี้ต้องได้เริ่มต้นใหม่แบบหนึ่งดาบแบบชัดเจนอ่ะหรือว่าเขากำลังจะเชื่อว่าเขากำลังจะทำอะไรบางอย่างให้มันชัดเจนได้หนึ่งดาบ ใต้สำรับ เขาบอกชาวธาตุดินว่าให้คิดก่อนที่จะแสดงอะไรออกมาให้คิดก่อนพูดคิดก่อนที่จะกระทำอะไรออกมานะคะ นี่คือข้อความที่เขาอยากจะบอกธาตุดินนะคะแล้วยังไงออมก็ฝาก ระลึกนึกถึงลัคกี้นะคะก็เป็นดาวดวงน้อยๆที่สวยงามของพวกเราตลอดไปนะคะแล้วก็ฝากสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ออมด้วยเบอร์บัญชีใต้คลิปนี้เลยนะคะแล้วก็ฝากช่วยกันดัน sub ให้ถึงแสน sub ครบแสน sub ออมจะได้เอาโล่เงินมาฉลองแล้วก็จะมาแจกของกันวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย